ข้อแรกเลย เรื่องราวของพี่คืออะไรนี่ เมื่อกี้เราพูดถึงยามาฮ่าเราพูดถึง เป๊ปซี่ใช่ไหมครับ เราพูดถึงรองเท้าจะ Nike Reebok New Balance Adidas Puma เนี่ยนะครับ เรื่องราว เป็นของเขา คราวนี้ ร้านนวด ร้านขาย gift shop ร้านขาย ของเขาเรียกว่างานฝีมือคนพิการ เรื่องราวของเราเป็นยังไง นะครับ อันที่สองวัตถุประสงค์ทางธุรกิจของพี่คืออะไร จะเพิ่มยอดขาย จะเพิ่มจำนวนคนติดตามอะไรแล้วแต่นะครับ กลุ่มเป้าหมายของพี่คือใคร แล้วสุดท้ายธุรกิจของพี่ มีเอกลักษณ์ที่ต่างกับคนอื่นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าที่เป็นเรื่องยกตัวอย่างนะครับ <coughs> ชื่อน่ารักมากเลยพอดีเขาเขียนภาษาอังกฤษผมก็นั่งอ่านตั้งนาน นะครับเขาเป็นเพจครับพี่ เพจชื่อว่าพุงกลมน่ารักไหม เพจลองไป search ดูสิเพจชื่อพุงกลมนะครับ เพจชื่อพุงกลมสะกดภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเลยครับ PUNG พุงนะครับ แล้วก็กลม KLOM เนี่ยพุงกลม เรื่องราวของพุงกลมน่ารักมากนะครับ ทำไมถึงชื่อพุงกลมรู้ไหม เวลาเห็นพุงกลมได้ยินคำว่าพุงกลมนึกถึงอะไรครับ
อาหาร
คนอ้วน
ว่าเรานึกถึงคนกินอาหาร
นึกถึงใคร เฉพาะพุงนะที่กลม
พุงใหญ่
อิ่ม อ้วนกับอิ่มนะครับ ในเพจที่เขาต้องการสื่อเนี่ยพุงกลมหมายถึง ผู้หญิงตั้งท้อง คราวนี้เริ่มมาสู่เรื่องราวของเขาแล้วนะครับ ร้าน นี้คือร้านที่ขายสินค้าออนไลน์สำหรับกลุ่มเด็กอ่อน ดูนะชื่อกับของที่ขายใกล้เคียงกันไหม พอเราฟังแล้วอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะแค่ความรู้สึกแรกเลยอุ้ยชื่อพุงกลมมันน่ารักดีนะครับมันกลมแค่พุงนะเพราะตัวอื่นก็ไม่ได้อ้วนนะครับแต่ทีนี้เขาคนนี้นะครับชื่อคุณแพทนะแล้วก็เปิดร้านนะครับ1สาขาอยู่ที่เมืองทองธานี ดูแล้วใกล้เคียงกับธุรกิจที่พี่ๆกำลังทำอยู่ไหมนะครับ <coughs> วิธีการนะครับ solution ในทางธุรกิจที่พุงกลมเขาเลือกใช้เนี่ยนะครับอันที่หนึ่งเลยเขาเจาะกลุ่มผู้หญิงนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมถามแล้วลูกค้าพี่คือใครเนี่ยลูกค้าของพุงกลมคือผู้หญิงเลยอายุระหว่าง 25 ถึง 34 ก็ กำลังวัยทำงานเนอะ เรียนจบประมาณ 25 ใช่ไหม30 30นะครับประมาณนี้นะครับกำลังเป็นคุณแม่ที่ทำงานแล้ว ไม่ได้อายุมากหรือน้อยเกินไปนะครับ เป็นวัยแข็งแรงเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็โฟกัสไว้ด้วยนะว่าเป็นคนที่อาศัยในพื้นที่เมืองนะ บางทีเราทำการตลาด เอ๊ะ เราอยู่พื้นที่ชนบท หรือเราชอบพื้นที่ เงียบๆ แต่บางทีลูกค้าเราอยู่ในเมืองก็ต้องดูนะครับว่าลูกค้าพี่อยู่ที่ไหน อันนี้เขาตีโจทย์ไปเลยครับว่าลูกค้าของเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงอายุ 25-34 นะครับ อาศัยอยู่ในตัวเมือง อยู่ในเขตแบบกรุงเทพขอนแก่นหัวเมืองใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ เป็นคนที่เล่นอินเทอร์เน็ตบ่อย มีส่วนร่วมในการโพสต์ มีส่วนร่วมในการคอมเมนต์ มีส่วนร่วมในการกดไลค์กดแชร์ นี่คือกลุ่มของเขานะครับ เริ่มการใช้ Facebook เนี่ยนะครับ ด้วยการใช้โฆษณาหรือการโพสต์ เสร็จปุ๊บเนี่ยก็เริ่มมีการโฆษณาโดยการ click to message ให้กับพุงกลมด้วย การโฆษณาใน Facebook มีฟังก์ชันพิเศษอันนึง สามารถที่จะกด boost ปุ๊บ มันวิ่งไปยัง message หรือข้อความเคยเจอไหม นั่งอยู่ปุ๊บ สวัสดีค่ะ จะมาติดต่อขายเรื่องนี้เราเลย ส่งเข้ามาตรงใน message เลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคที่พุงกลมก็เลือกใช้นะครับ แล้วก็ พุงกลมก็ยังสามารถที่จะสร้างระบบที่เรียกว่า Auto Message ตอบกลับอัตโนมัติ เคยเจอไหมเวลาพี่ๆส่ง message ไปแล้วเขาตอบเร็วจังเลยอ่ะ มันเป็นหุ่นยนต์นะครับ มันเป็นบอท เป็นระบบ Auto Message ที่เราเนี่ยตั้งให้เขาตอบล่วงหน้าได้ อันนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ พุงกลมก็ขยายกลุ่มลูกค้าไป แน่นอนเลยครับ ผู้หญิงที่ตั้งท้อง ก็มักจะมีเพื่อนในวัยใกล้ๆแหละ ที่เดี๋ยวสักปี2ปีก็จะเริ่มแต่งงาน ก็จะเริ่มมีลูกใช่ไหม เขาเรียกว่าลูกค้าที่เป็นลูกอะไร คือลูกค้าที่มีความคล้ายกัน พุงกลมก็เจาะกลุ่ม สมมุติคนแรกซื้อแล้วนี่แน่นอนเลย ถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ การจุดมุ่งหมายของพุงกลมเนี่ยนะครับ ลืมเล่า จุดมุ่งหมายการตลาดเขาคือการเพิ่มลูกค้าใหม่ๆ ถามว่าทำไมต้องเพิ่มลูกค้าใหม่ๆ ในที่นี้พี่ๆมีลูกแล้วกี่คนครับ มีหมดแล้วใช่ไหม เวลาเราซื้อของให้ลูก ซื้อกี่ครั้งครับ ส่วนมากก็ซื้อครั้งเดียวถูกไหม มีลูกหลายคนนะของคนโตยังใช้ได้ แล้วก็เอาของคนโตไปให้เจ้าคนเล็กใช้ เราก็จะซื้อใหม่ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ค่อยซื้อซ้ำหรอก เช่นซื้อรถเข็นเด็กก็จะซื้อรถเข็นเด็ก ซื้อคันเดียวนะครับ ยกเว้นแต่มีคนท้องที่2เป็นลูกแฝด อันนั้นอีกเรื่องนึงนะ แต่คนแรกส่วนใหญ่ซื้อปุ๊บก็จะเก็บไว้ ถ้าเผื่อแผนจะมี 2-3 คนก็เอาไว้ให้คนน้องใช้ เสื้อผ้าก็จะเวียนกันใช้นะครับ จนลูกโตขึ้นค่อยบริจาคทิ้งทั้งหมดเชิญครับผม มีต้องการความช่วยเหลือครับ <coughs> ครับ อ่ะ นะครับ ทีนี้นะครับ ผลจากการทำ กลุ่มลูกค้าที่เป็น lookalike เนี่ยนะครับพุงกลมก็มีการเก็บฐานข้อมูล มีการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็มีการเริ่มยิง ad ให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมายที่เป็น lookalike มากขึ้นนะครับ ผลลัพธ์ก็คือว่า มีคนเข้ามาซื้อยอดขายเพิ่มขึ้นเต็มเลยนะครับ ยอดทัก message เพิ่มขึ้น 50% เนี่ย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับ เมื่อวันซืนผมเพิ่งไปลองส่องดู ปรากฏว่าเพจพุงกลมทราบไหมครับ มีคนตามเท่าไหร่ขายของ เด็กอ่อนเนี่ย ให้เดา 200,000 ใช่ 200,000 คนนะครับ แอบเข้าไปดูแล้วละสินะครับ มีคนตามเกือบ 200,000 คนนะครับ มีคนเป็นลูกเพจ 200,000 คนนี่ สบายเลยนะ โพสต์ปึ้มหนึ่งมีคน 200,000 บวกเพื่อนของเขาอีกคูณเข้าไปนะครับ เห็นโพสต์ของเขาทันที เพราะฉะนั้นถ้าติด 200,000 นี่ถือว่าเจ๋งแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ ในนี้ที่พี่ๆคนไหนชอบตกปลาบ้างครับ
ตาบอดคงตกยาก
ตกไม่ได้ ตกได้ไหม
ตาบอดคงตกยากครับ
อ้าวเหรอ <laughs> ก็มีอีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเผื่อพี่ๆจะเข้าไปดูนะครับ ชื่อเพจว่า You Love Fishing นะครับ You เนี่ย Y O U นะครับ เว้นวรรค แล้วก็ Love นะครับ แล้วก็ F I S H I N G นะครับ You Love Fishing ก็คือคุณชอบตกปลานะครับYou Love Fishing เนี่ยนะครับ เป็นธุรกิจ ขายแล้วก็รับซ่อมอุปกรณ์ตกปลานะครับ ขายทั้งของมือหนึ่งมือสองเลยนะ น่าสนใจไหม มีการ deliver service ด้วยนะครับ ส่งถึงบ้านด้วยนะครับ เขาเริ่มเพจมาจาก